หมดเลยนี่พี่
ฮะ ตรงนี้มีสเปคพิเศษมานะฮะ วันนี้ Dahon เข้ามาสเปคพิเศษนะ ดูดิ มีอะไรนะ มี Boardwalk ป้ายเงิน เอ้ยป้ายทอง
ครับ
นี่ Boardwalk
ดีเจ็ดเจ็ดสปีด
แต่ง ดูดิเขาพันสายมาเรียบร้อยเลยดูนะ กับอันนี้อะไรไม่รู้ Dahon อะไรเนี่ย โอ้โหคันนี้ดำทะมึน สวยป่ะ อะไรวิทย์เหรอ
วิท
โอ้โห นี่คันนี้
วิทอีโว
แล้วคันนี้ Dahon อะไร เค ที
โอโต้ เอส แอล อะไรนะ
เออ
ร้อยสิบสิบสี่หรือสิบหก
โอ้โห เฟอร์โต้ เอส แอล ล้อสิบหกนะ
สิบหกหรือสิบสี่ขอดูกัน
สิบหกหรือสิบสี่สิบ สิบสี่ มีสิบห้าไหม
สิบหกพี่
อ่า สิบหกนะ
ยัง
แล้วก็มี dash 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 นี่ Dahon dash
แดดพีแปด
dash P แปด แล้วก็อันนี้เป็นอะไร
Dahon
Dahon
แคมวะคาวคาววะ
เอ่อ แคมเหรอ ไม่ใช่ คาม คาม C A L M คาม นี่ Dahon
เคสามแล้วก็มีตัวสุดเด็ด
นะ ฮะ
เค สาม
นี่นะ เค ที เค ที มาแล้วเหรอ โอ้โห
เค สาม เค ที ร้อย
นี่ นี่นะฮะ เค ที ร้อยสิบสี่ เออ เราไปเทียบได้เลยนะ อุ้ย เบานะ
เบา
เค ที นี้ถือว่าสุดยอดถึงความเบานะ อันนี้ล้อสิบสี่ อันนี้คือล้อสิบหกนะ เห็นชัดเจนนะฮะ เนี่ย อันนี้ล้อสิบหกอันนี้ล้อสิบสี่นะ
ๆต่างกันไหม
ต่างกันสองนิ้ว
อืม
อันนี้ เค ที สีดำนะ สวยมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เอาพี่อยากได้คันไหน
ผมอยากได้คันสีเขียว นะ dash dash ขอดู dash dash dash
เดี๋ยวเคยเห็นไหม
dash ไม่เคยอะดิ
แต่ไม่เคยพับนะคันนี้อย่าให้พับนะ
พับพับได้นะ แต่ว่ามันต้องมีประแจ
อ่ะจริงเหรอต้องใช้ประแจเหรอ
นี่ นี่นี่นี่มันเป็นงี้ เห็นไหมอ่ะมาจับนี้
ผมไม่ผมไม่พับหรอก
ก็คือว่าเราต้องมีประแจพับนะฮะตรงนี้ ก็คือเนี่ย
อืม
มันเป็นเหมือนฟันฉลามนี่นะ ก็ตรงนี้มันเป็นตัวล็อก
ครับ อืมฝันฉลามเลยนะเนี่ย
จะเห็นได้ว่าเขาเขาใส่ใจความละเอียดนะว่าบางทีตอนพับเนี่ย บางทีตอนพับมาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเป็นแบบเรียบๆเนี่ย
อืม
มันอาจจะ
ความแข็งแรงการ
ความแข็งแรง
การเกี่ยวฟันอะไรเงี้ย
ใช่ก็เลยทำเป็นฟันอย่างเงี้ย
ลิ่มลิ่มเขาเรียก
เพื่อให้มันมาลง
ครับ
มาลงที่ฟัน
ครับ
เนี่ยนะดูดิ ทุกจุดเนี่ยเป็นฟันหมดเลยป่ะ เพื่อให้ฟันมันลงมาขบกัน
อืม
มันจะได้แน่น
ครับ
แน่นขึ้น
อืมความแข็งแรง
เพราะฉะนั้นแสดงว่าคันนี้เนี่ย เหมาะสำหรับการเอาไปลุยมากเลยนะ มันจะไม่เหมือนพับแบบทั่วไปที่เป็น เป็นแค่สลักนะ
และที่สำคัญคือถ้าเราถ้าถ้าเราแบบเน้นความแบบเฮ้ยมันมันจะมันจะเรียบไหมมันจะอะไรหรือเปล่าลองเอามือลูบอย่างนี้ได้เลย
เออ เออ ทำได้เนียนมากเลยเนาะ ดูดิ
ฮะรู้สึกไหม
ฟัน ใช่ใช่ ไม่ไม่ไม่รู้สึกว่ามันสะดุดมือนะ
มันจะมีมีบ้างแหละแต่ อ่า
แต่ว่ามันเรียบอ่ะ
ครับรู้เลย
โอ้โหคันนี้นะฮะ dash นะ dash dash นะฮะ ก็คือโอเค แสดงว่าคันเนี้ยลุยพอสมควร ถึงทำให้ได้แข็งแรงอย่างนี้นะ เพราะว่า Dahon ปกติจะเป็นแค่สลักเนาะ
ครับ
หลักมือกดแต่นี้ใช้ประแจขันเนี่ย แสดงว่าจะต้องใช้ความแข็งแรงมากพอสมควรนะฮะ นี่นะฮะ กี่ speed เอ่ย มาดูกัน
โอ้มันปรับได้ด้วยนะ
หนึ่งสองสาม สี่
แปด
ห้า หก เจ็ด แปด speed นะฮะเป็นอัลตัส
พี่โหน่ง
ฮะ
กิ่งนี้ทำได้นะ
เออ
มันเบานั่นนะ
อ๋อ ทำเสียงมันใช่ไหม
นะ
อ่า
ใหญ่ก็แพง
นะ
เอานะฮะมีลูกค้าสวัสดีครับคุณลูกค้ามาชมซะแล้ว
เออ
เนี่ยประมาณนี้
ผม
จะดูมินิเวโร่
สวัสดีครับ
เหรอสวัสดีครับ
ผมชมคลิปบ่อยๆทั้งทั้งสองท่านเลยครับ
โอ้ขอบคุณมากครับผม
ครับโอ้โหได้เจอตัวจริง
<laughs> เป็นไงครับ
เออ
ติงตอง <laughs> ฮะขอบคุณมากครับ
มาแล้วครับดีครับสนุกนะฮะ เรา
พี่ชอบหมอบเปล่า
ฮะไม่อะเอาแฮนด์ตรง
หมอบไม่เอา
แฮนด์ตรง
แอนตรง
เมื่อวานซื้อที่ไลน์มาแล้วก็เกรงใจก็เลยลบไลน์ออก
นี่นะ นี่นะฮะ
อ๋อ
ขอแฮนด์ตรง
เฮียเฮียดูก่อน
อันนี้คันนี้สนใจก็ได้นะผมถ่ายอยู่
เอออันนี้อันนี้
<laughs> dash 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 P แปด
อันนี้ dadmom เนี่ยนะ
นะฮะ ใช่ครับผม
แดดมัมแดดมัม
dadmom dadmom
นี่นะฮะ <laughs> dadmom เลยนะฮะ
แดชเดน่าใช่ไหมครับตัวนี้
สวยเนาะทีนี้ผมนี่ผมเพิ่งเห็นนะผมเข้ามา
เฮ้ยจริงๆแล้วเดิมเดิมมันมันมันที่แฮนด์หมอบนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่าเดิมทีมันแฮนด์หมอบที่ขายอ่ะ
แฮนด์หมอบใช่ไหมฮะ
นี่เขาเขาเป็นดัดแปลง
ฮะ
ครับ
โอ้คันนี้สวยงามนะสีเขียว
สีสวย
คุณเบนขอฟังเฟืองหน่อยแล้วนี่คุณ
จอด
อ่ะ คุณลอง
เจอนี่
ผมขออนุญาตฟันเฟืองนะฟังเสียงเฟือง
สี่ร้อย
อ่า อ่าเสียงหวานนะก็โอเคนะเสียงแบบไม่ไม่กระชากแปด
แปด speed
ตัวมันเล็กไซส์มันเล็ก
speed นะ
สำหรับผมมองว่าถ้าเกิดชอบชอบแบบนี้นะ
ไปก็ต้องไปต่อซาง
อ่าฮะ
ก็คือเราสามารถที่จะได้สภาพรถที่
ไปก็ไปต่อ
ใช่
ดีแล้วเราก็สามารถ
ชุดแต่ง
ชุดแต่งก็
ต่อ
ใช่
up ได้
ซาง
อืม
จานเนี้ยมันถ้าสมมติว่ามันเล็กไปสี่สิบแปด
มันยกขึ้นมาแล้ว มันเล็กไป
ถ้ามัน สี่สิบแปดก็เพิ่ม
โอ้แตกเลย
อืม
ไซส์ให้มันเป็น
ฮะ
ห้าสิบสามเปลี่ยนเป็นกระโหลกกวง
แน่มันมันมัน
อ่า
อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้แล้วถ้า
ไซส์
เปลี่ยนชุดขับไปได้นะเป็นไทโก้งไทก้าเลย
เกิดสมมติว่า ชุดขับ
ห้าสิบกว่า
ได้หมด
อันนี้มันแปด speed อะเราก็ใส่เป็นพวกเอ่อหนึ่ง
อ่าเอาตัดเนาะ
อืมให้เขาให้ดู
ศูนย์ห้าก็ได้
อ่า
อ่ะ
หนึ่งศูนย์ห้า แปด speed หรือว่าอะไรประมาณนั้น
เอาให้ดู
อือฮึ
แล้วก็ก้ามเบรกก็ลองดู ถ้าเป็นแบบนี้
เนี่ย
แต่ของเดิมมันโอเคอยู่แล้วนะ
เราจะ ก็เผื่ออยาก
ดอน
อยากจะชอบแบบบิวแบบ
นี่เลย
บิวแบบเสือหมอบใช่ไหม
นี่เลยไซส์
ตามตามตามสไตล์ของเรา
เนาะ
ประมาณ
คันนี้ถือว่าสภาพดีมากเลยนะฮะ
สีสี
สวย
หาตำหนิเวลาเวลาเวลาเช็คดูรถอะครับ ก็จะมี
นี่กันนะ
ควรที่จะมีอะไรบ้างนะ ก็คือเบรก
เบรก
เบรกดูว่า
ราคาต้อง
อ่าแน่น
อยู่ไหม
ถามพี่เนยใช่ไหมครับ
ไหม
คอมันแบบ
ดุมดุมล้อ
อ่า
หมุนล้อดูว่าดุมล้อแน่นไหม
เลย ครับ
ว่ามันสะบัดไหม
โค้งไหมมีเสียงดังกุ๊กกักกุ๊กแก๊กแม่อะไรเงี้ย
นี่ ใช่ดูลูกปืนอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าใช่
แล้วก็
แล้วเราเบรกก็ดูลูกปืนว่ามันมีแบบ
เบรก แล้วก็ชุดขับ
อ่า
นะลองลองหมุนล้อแล้วก็ลองชุดขับดูว่า
ล้อดู แล้วก็ลองไล่เกียร์ทุกเกียร์
อ่า
ขึ้นลงว่ามัน ลงสุดเข้าเกียร์ได้ smooth ไหมถ้าไม่ smooth ก็ลองดูว่าพวกสายสลิงมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าก็ปั๊มได้ อันนี้ยังไม่ทราบนะครับเพราะว่าเพิ่งมานี่ต้อง
อันนี้ไม่ทราบ
เออ
ถามเขา
ขึ้นมานะ
ต้องถาม
ลองลองถามเนื้อ
เจ้าของ
พี่เนยดูมาครับกำลังอาบน้ำอยู่แต่งตัวอยู่
แต่มันเป็น
อ่า
น่าจะเป็นสีเอ่อ
ฮะ
สี่ศูนย์หกนะไม่ใช่สี่ห้าหนึ่งนะ
ฮะสวยงามมาก
ครับ
อืมล้อล้อคอหลัง
ล้อธรรมดา
นี่ฮะนี่ได้หลักอัน
อืม
ดาวฮอนด้วย
ดาวฮอน
อ่า
มีทับทิมมีอะไรเงี้ย
สวย
คันนี้สวยจริง
สำหรับ
สวย
ไม่มีตำหนิเลย
กลางวันกลางคืน
รู้สึกว่าจะเพิ่งมานะผมว่า
เนี่ย แล้วไซส์ใหญ่ด้วย ไซส์ไซส์สำหรับผมขี่ได้
ไซส์กำลังดี
นั่นแล้วมันตัวเล็ก
ครับ
ไม่งั้นต้องไปต่อซางใหม่
อืม
แน่มาแล้วลูกค้าเดี๋ยว
โอ้โห ครับ
มาแล้วอ่ะไป
แล้วก็ เราก็ลองดูเฟรม
นี่นี่ตรงนี้นะ
ดูรอยแตกรอยร้าวไหมดูว่าเออเขามันมีปัญหาหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ อืม
ประมาณนี้ก็หลักๆก็มีนี้แล้วก็อ่าแล้วก็ดูว่ายางอย่าลืมดูยางว่ายางมันแตกลายงาไหมเวลาเราใช้ไปมันจะอย่างน้อยๆก็เราต้องไม่ได้เสียเงินในกระเป๋าเพิ่มอะ
อ่าฮะ อ่า
อะไรประมาณนั้น
เนาะยางแต่อย่างนี้ยางใหม่เลยเนาะยาง
อันนี้ยางใหม่ไม่เป็นไร
เกียบเลย
ยางใหม่
โอเคแบริ่งหมดแล้วปลด
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ไม่ต้องแบบมือบอลไปตัดทิ้งนะ
นี่ปลดเร็วหน้าเร็วปลดเร็วหน้าหลังด้วยนะ
ครับ
แล้วก็นี่ครบเลยอะ
นี่
อะไรนะเขาเรียกแม่เหล็กแม่เหล็กครบ
แม่เหล็กกัน
โอ้คันนี้มีที่มีที่กันโซ่ด้วยนะ
ใช่ใช่กันแบบว่าเวลาพับพับแล้วจะ
ตอนพับใช่ไหม
จะได้ไม่
ไม่ต้องเลื่อนเบาะลงก็ได้
มันจะได้พวกไอ้จานเนี้ยเราจะได้ไม่แตกไม่
อันนี้อันนี้ตั้งกับพื้น
ครับ
ไม่ต้องเลื่อนเบาะลง
สวัสดีครับคุณเนย
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้คุณเนยคุยกับลูกค้าเนาะ
ดู ดูคลิปมาหลายคลิปแล้ว